อุ้ยข้าวฮ้อนๆเลยเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ สวัสดีค่ะ ข้าวฮ้อนๆเห็นบ่ห่วยๆเลย มื้อนี้มีเมนู ต้มปลาดุกน้ำปลาร้าเด้อค่ะเด้อ เจียว แบบอย่างแซ่บเลยปลาดุกก็โตบักใหญ่พุ่นเด้ส่ำกันกับงูโลด ไปกินนำกันเด้อค่ะเด้อบัดเด้อ เขาเอิ้นอิหยังก่อนคะเมนูนี้ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแจ่ว จีบ่คะแจ่วจี หอมกระเทียม แซ่บๆเมนูบ้านนาเด้อค่ะเด้อนี่เนาะ เมนูบ้านนาเฮา ช่วงนี้ก็สิปลาลงดีพอดีแหละ เมนูนี้ก็จัดไป ผักอันนี้ก็พอดีแหละอืม ผักอิหยังก่อน ผักชีลาว ก็พอดีช่วงนี้กำลังปลูกพอดีกำลังหนาเกี่ยวข้าวก็เริ่มปลูกแล้ว นะคะเนาะ แซ่บๆจ้ะอืม ผัก ถ้าเป็นหน้าข่อยกัน ลูกเต้าเพิ่นปลูกแล้วล่ะจั่งซี้ล่ะ อืม สะระแหน่แหน่ ผักชี ต้นหอมผักชีนี่แหละค่ะ เพิ่นปลูกตั่วข้างเรือนเถียงนาน้อย อืม ผักก็มี หน่อไม้ก็มันก็มีอยู่แล้วอยู่นาเนาะค่ะเนาะ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ เมนูคิดฮอดบ้านคือเก่าล่ะค่ะ ปลาก็ลงลีแล้วเนี่ย แต่ว่าปลานี่ไปอั่นยามหมู่ยามพวกเพิ่น ใน <laughs> เพิ่นให้มา คิดเอา <laughs> กินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้ออืม